ช่องดูแต่ซีรีส์ในซีรีส์เกาหลี Lovely Runner อี พี ที่หนึ่งค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง เดือน เจ็ด ปี สองพันเก้า ซึ่งตรงกับวันนี้และมีปรากฏการณ์สุริยุปราคา ในรอบ หกสิบเอ็ด ปี ทุกคนต่างตั้งตารอปรากฏการณ์นี้ แต่ทว่าอิมซอนหรือนางเอกก็ไม่ได้ประทับใจกับเหตุการณ์นี้สักเท่าไหร่ เพราะเธอนั้นได้ประสบอุบัติเหตุทำให้เธอไม่สามารถกลับมาเดินได้ตลอดไป แต่โชคยังดีที่แม่ของเธอได้ดูแลเธออยู่ข้างๆ แม่ได้แนะนำนางเอกค่ะให้ทำกายภาพบำบัด แต่คำพูดของแม่นางเอกก็ไม่ได้ใส่ใจเลยนะคะ กระทั่งแม่ตัดเล็บให้เธอและมีเลือดออก ก็ตกใจค่ะ แล้วก็บอกกับเธอว่าแม่จะไปเอายามาใส่ให้ ด้วยความที่แม่ลนลานค่ะ ก็ทำแจกันแก้วแตก แต่เมื่อแม่ออกไปค่ะ เธอเองก็ได้หยิบเศษแก้วขึ้นมาเพื่อที่จะทำร้ายตัวเองและมันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่รายการวิทยุที่เปิดไว้ในห้องของผู้ป่วย รายการ สิบ เต็ม สิบ ทางวิทยุจะโทรหาผู้โชคดี ซึ่งการสุ่มหาครั้งนี้มันก็ดันเป็นเบอร์ของนางเอกโป๊ะเชะเลยนะคะ พระเอกก็เริ่มคุยค่ะว่ารู้จักวงอีคลิปไหม นางเอกก็บอกว่าไม่รู้จักและฉันกำลังจะวางสาย ตอนนั้นค่ะ พิธีกรทางวิทยุก็ขัดขึ้นมาว่า อย่าเพิ่งวางสายนะคะ ทางเราจะมีของขวัญแจกให้กับคุณค่ะแต่ของที่แจกให้กับนางเอกค่ะ มันเป็นอุปกรณ์กีฬาทั้งนั้นเลย คราวนี้ค่ะ นางเอกก็เกิดอารมณ์เสียแบบสุดๆ อุปกรณ์ทางกีฬาเหรอ ฉันจะเอามาทำไม ในเมื่อฉันเดินไม่ได้ ถ้าอยากจะให้ของขวัญฉันหรือให้พรฉัน ทำให้ฉันเดินได้สิ เข้าใจไหม และนางเอกเองก็ปาโทรศัพท์ลงพื้นค่ะ ด้านพิธีกรเองค่ะ ก็ได้ขอโทษนางเอกและประชาชน พระเอกของเราก็ได้พูดกับนางเอกว่าขอบคุณที่มีชีวิตต่อ เพราะอย่างน้อยการมีอยู่ของคุณก็ทำให้คนข้างกายคุณมีความสุข และผมขอให้คุณใช้ชีวิตต่อไปนะครับ เอกค่ะก็ปล่อยโฮจนแม่มาปลอบ และตั้งแต่วันนั้นล่ะค่ะ เธอก็กลายเป็นติ่ง เพราะคำพูดของพระเอกทำให้เธอเริ่มกลับมากายภาพบำบัดและดูแลตัวเองขึ้นดีเรื่อยๆ เวลาผ่านไปจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ นางเอกกลายเป็นติ่งของพระเอกแบบสุดๆไปเลย เอาประมาณว่าคลั่งรักกันเลยล่ะค่ะ นางเอกเองมีความสุขมากขึ้นนะคะ ที่ได้อยู่กับคุณแม่ พี่ชายที่เป็นพนักงานออฟฟิศ และคุณยายที่เป็นโรคความจำเสื่อม และในวันนี้ค่ะก็มีการเปิดคอนเสิร์ตของวงอีคลิปในรอบ ห้า ปีเลยนะคะ มีหรอนางเอกจะพลาด ตัดภาพมาที่ฝั่งพระเอกกันบ้างนะคะ วันนี้ผู้จัดการก็ว่าเขาค่ะว่าทำไมปฏิเสธการเล่นหนัง ก็ผมไม่ชอบนี่นา ผมก็เลยปฏิเสธ อีกอย่างหนึ่งผมก็อยากลาออกจากวงการนี้ซะแล้ว นายจะลาออกได้ยังไง ในเมื่อพันธสัญญามันพัวพันกันอยู่ ตัดภาพมาที่ฝั่งนางเอกกันบ้างนะคะ วันนี้เธอก็อารมณ์ดีแบบสุดๆเลยค่ะ เพราะเพื่อนเธอมารับไปคอนเสิร์ต เพื่อนเธอก็มีหนังสือรุ่นจากโรงเรียนจากรรม โรงเรียนเก่าของพระเอก เพื่อนของนางเอกก็บอกว่าฉันยืมมาจากรุ่นน้องเลยนะเนี่ย เพราะพี่ชายของรุ่นน้องที่ทำงานเรียนโรงเรียนนี้ด้วย พอนางเอกได้เปิดดูเท่านั้นละค่ะ ก็กรี๊ดลั่นรถเลยค่ะ บอกว่าอุ๊ยตายคนหล่อ นางเอกก็ได้บอกกับเพื่อนเธอค่ะ ว่าฉันเสียดายจัง เราอยู่โรงเรียนตรงข้ามกันแท้ๆทำไมฉันไม่จีบเขาก่อนหน้านี้นะ แกจะไปจีบใครได้ล่ะ เพราะแกหลงคนอื่นอยู่ จริงสิ แต่ว่าหมอนั่นเป็นยังไงบ้างอะหมอนั่นน่ะเหรอ ไปต่อยนักเรียนโรงเรียนอื่นจนเป็นข่าว แล้วก็ออกไปจากโรงเรียนแล้วแหละ ในเวลาต่อมาค่ะ นางเอกก็มาเจอรุ่นน้องที่เป็นติ่งด้วยกันนะคะ ทั้งคู่ก็พากันเที่ยวในงานอย่างสนุกเลยค่ะ แต่ถ้าว่าในตอนนั้นที่นางเอกกำลังถ่ายรูปอยู่กับรุ่นน้อง ก็ได้ยินเสียงเจ้ยแจ้วของคนบางคนนะคะ รู้หรือเปล่าว่างานเนี้ยจัดขึ้นเพื่อระยูแจอย่างเดียวเลย ฉันก็ไม่เข้าใจเลยเหมือนกันว่าสมาชิกในวงอีคลิปก็มีหลายคน แต่ทำไมต้องจัดขึ้นเพื่อคนนี้คนเดียว นางเอกค่ะก็เลยด่าว่าปากเสียจริง ๆ เลยทำไมซอนแจถึงนับพวกเธอเป็นแฟนคลับนะเนี่ย จังหวะนั้นค่ะก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา นั่นก็คือบริษัทที่นางเอกสมัครงานอยู่ค่ะ ให้เธอไปสัมภาษณ์งาน เธอเองก็รีบไปเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ พอไปถึงออฟฟิศคนที่เรียกเธอก็ต้องตกใจค่ะ แล้วก็ไม่รับเธอ เพราะว่าออฟฟิศอยู่ชั้นสองจะต้องเดินขึ้นไปค่ะ และมันก็ทำให้นางเอกไม่ได้การสัมภาษณ์งานในครั้งนี้ จากนั้นค่ะนางเอกก็รีบกลับไปที่คอนเสิร์ตเลยนะคะ แต่ทว่ารถก็ติดแถมตั๋วนางเอกก็นั่นหายอีก คิดเหรอคะว่าเธอจะแพ้ เธอเองก็กรี๊ดคนเดียวไปเลยค่ะ นอกคอน เอาวะถึงตัวไม่ได้เข้าคอนขอให้กรี๊ดนอกคอนก็ยังดี เมื่อพระเอกได้ขึ้นคอนนะคะ เขาก็ร้องไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเพลงสุดท้ายค่ะ นางเอกเนี่ยไม่ได้คุ้นกับเพลงนี้เลยนะคะ แล้วรู้สึกแปลกๆ เธอคือของขวัญที่ฟ้าประทานให้ และฉันจะปกป้องเธอจากความมืดนี้เอง หลังจากนั้นค่ะ คอนก็ได้จบลง แต่ทว่าก็มีคนมาชนมือถือของนางเอกจนร่วงเลยนะคะ โทรศัพท์ของนางเอกก็ตกแตก ทางด้านพระเอกค่ะ เขาก็เจอรุ่นพี่ด่านะคะ ว่าทำไมถึงลาออกจากวง ให้เวลาผมหน่อย ผมอยากอยู่คนเดียว ตัดภาพมาที่ฝั่งนางเอกกันบ้างนะคะ วันนี้เธอก็ซวยแบบสุดๆไปเลยค่ะ โทรศัพท์พังแล้ววีลแชร์ก็พังด้วย ทำไมโลกมันถึงโหดร้ายสำหรับฉันอย่างนี้เนี่ย และรถตู้สีดำค่ะ ก็มาจอดข้างๆเธอ คนที่ลงมาค่ะก็คือพระเอกทำให้นางเอกถึงกับตะลึงเลยนะคะ พระเอกให้ถุงร้อนกับนางเอกค่ะ และตอนนั้นนางเอกก็บอกว่าฉันเป็นแฟนตัวยงของคุณเลยนะคะ ผมรู้ครับก็ที่หัวของคุณน่ะ ติดชื่อผมไว้ พระเอกค่ะ จะไปส่งนางเอก แต่ถ้าว่าเพื่อนของนางเอกก็มาเจอซะก่อนนะคะ นางเอกไม่สมหวังเลยค่ะคราวนี้ พระเอกค่ะก็เลยให้ร่มกับนางเอกไว้กางกันหิมะ ส่วนนางเอกก็ให้นมกับเขาไป เมื่อนางเอกกลับมาบ้านค่ะ เธอก็มาถามแม่ว่าตอนที่เธอประสบอุบัติเหตุแล้วมีคนมาช่วยไว้ แม่จำคนที่มาช่วยเธอได้ไหม แม่ก็บอกจำไม่ได้หรอกตั้งนานแล้ว จากนั้นค่ะ เธอก็มาเก็บของที่ระลึกของเธอ หนึ่งในนั้นค่ะ เป็นนาฬิกาของพระเอกที่นางเอกได้มาจึงหยิบขึ้นมาดูและใส่มันที่โรงแรมแห่งหนึ่งค่ะ พระเอกได้เข้ามาพัก และเขาก็ได้กินยาแก้โรคซึมเศร้า จากนั้นเขาก็มายืนที่ระเบียงด้วยสายตาอันเย็นชา เขาก็ตัดสินใจกระโดดลงมา ร่างของพระเอกได้ตกลงมาในสระน้ำทางด้านนางเอกมากนะคะ ตอนนี้เธอก็ได้ตื่นขึ้นแล้วค่ะ เธอเองก็ต้องตกใจมากๆเลยนะคะ ข่าวสุดช็อกเมื่อพระเอกตกน้ำ เธอก็เลยตัดสินใจมาที่โรงพยาบาลที่พระเอกเข้ารับการรักษา เธอเองก็ต้องพบปัญหาอุปสรรคใหญ่ค่ะ นั่นก็คือการที่ต้องพาตัวเองข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โดยมีริมธารเล็กๆ ตัดผ่าน เธอจึงตัดสินใจพาตัวเองข้ามฟากไปค่ะ ในระหว่างที่เธอพาตัวเองข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ข่าวก็ได้ออกมาค่ะว่าพระเอกเสียชีวิตแล้วเมื่อนางเอกเห็นข่าวนะคะ นางเอกก็บอกว่าไหนบอกให้ฉันมีชีวิตอยู่ไง แล้วทำไมนายถึงตัดสินใจแบบนี้ล่ะ ในตอนนั้นค่ะ นาฬิกาที่เรืองแสงก็ได้พาเธอย้อนกลับมาในอดีต ได้ย้อนกลับมาในโรงเรียนมัธยมของเธอนะคะ ในตอนนั้นคุณครูก็ได้ตีหัวเธอค่ะ ก็พูดฉายาของคุณครูนะคะว่าบูลด็อกมาได้ยังไงเนี่ยที่เธอว่าใครเป็นบูลด็อกน่ะ ไปไปยืนหลังห้องเลยฉันทำโทษ นางเอกก็ยืนขึ้นค่ะ แต่เธอก็ต้องช็อกนะคะ เพราะว่าขาทั้งสองข้างของเธอที่ยืนไม่ได้กลับขึ้นยืนมาได้ค่ะทำเอาเธอถึงกับร้องไห้เลย นางเอกได้หันออกไปนอกหน้าต่างค่ะ ปรากฏว่าเห็นโรงเรียนพระเอก และเธอก็คิดว่าถ้านี่คือความฝัน พระเอกก็ต้องมีชีวิตอยู่นะสิ เธอก็ตัดสินใจสับเกียร์แมววิ่งไปที่โรงเรียนพระเอกเลยค่ะ ไม่สนใจหน้าไหนทั้งนั้นเลย เมื่อเธอวิ่งไปถึงโรงเรียนของพระเอก เธอก็ถามค่ะว่าพระเอกอยู่ที่ไหน และเธอก็ได้รับคำตอบว่าตอนนี้พระเอกอยู่ที่การแข่งขันว่ายน้ำจำลอง เธอก็รวบรวมความกล้าที่เธอมีตัดสินใจที่จะวิ่งข้ามถนนไปพบกับพระเอกที่สระว่ายน้ำ เมื่อเธอเจอพระเอกค่ะว่ายังมีชีวิตอยู่ เธอเลยวิ่งไปกอดพระเอกค่ะเอาคนในสนามเนี่ยมองดูนางเอกเป็นตาเดียวเลยนะคะ เธอบอกกับพระเอกค่ะ ว่าเธอไม่รู้ว่าพระเอกเจ็บปวดเพียงไหน เธอเองก็บอกรักพระเอกค่ะ แต่ยังบอกรักได้ไม่นานนะคะรปภก็มาลากนางเอกออกไปค่ะ นางเอกได้หยิบนาฬิกาขึ้นมา เธอก็ได้เห็นสะพานแล้วร่างทรงก็บอกว่าสะพานนี้คือสะพานวิญญาณ เธอเลยคิดว่าเธอคงตายแล้วแน่ ในตอนที่เธอร้องไห้อยู่ค่ะ พระเอกก็ได้เดินมาหาเธอ แล้วก็แค่สะกิดเธอเบาๆนะคะ จนเธอทำนาฬิกาตก นาฬิกาที่นางเอกถือมันเหมือนนาฬิกาของพระเอกเปียบ เธอก็ได้ยกนาฬิกานี้ให้กับพระเอก และบอกกับพระเอกว่าห้ามข้ามสะพานนี้เด็ดขาดไม่อย่างนั้นนายจะตายแน่ๆ พระเอกก็บอกว่าเธอ เธอพูดอะไรของเธอน่ะ ฉันกลับทางนี้เป็นประจำ นางเอกค่ะ ก็ได้เข้าไปกอดพระเอกจากด้านหลัง ฉันจะไม่ให้นายข้ามสะพานนี้ เราควรมีชีวิตอยู่ด้วยกันเถอะนะทำเอาพระเอกกลัวเลยนะคะ แล้วก็เรียกแท็กซี่เพื่อที่จะหนีเธอ ในตอนนั้นค่ะเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น แม่ด่าเธอสรุดเลยนะคะ เป็นชุดๆเลย ว่ายีลูกตัวแสบทำไมถึงหนีเรียนและโดดเรียนยะ รีบกลับบ้านมาเดี๋ยวนี้เลย เมื่อพระเอกกลับมาบ้านค่ะ พระเอกก็มานั่งฝันร้ายนะคะ เพราะคิดหนักเรื่องที่นางเอกพูด และเขาเองก็ได้เอานาฬิกาสองเรือนมาเปรียบเทียบกัน เมื่อเธอกลับมาบ้านค่ะ เธอก็เห็นแม่ของเธอกำลังออกกำลังกาย พอแม่เห็นเธอเท่านั้นละค่ะ ก็ตีเธอซะน่วม มือหนักเป็นเล่นนะแม่ และเธอเองก็มาที่ห้องของคุณยายค่ะ ปรากฏว่าคุณยายยังไม่เป็นโรคสมองเสื่อม ในตอนนี้นางเอกก็สับสนไปหมด คือเรื่องจริงหรือความฝันฟะเนี่ย สงสัยมันคงจะเป็นความฝันแน่ เพราะชีวิตจริงฉันเดินไม่ได้ ในค่ำคืนนี้ค่ะ นางเอกเลยตัดสินใจมานอนกับแม่และยาย พอเธอตื่นขึ้นมา เธอก็รู้สึกว่าเธอขยับขาไม่ได้ ที่เธอขยับขาไม่ได้ก็เป็นเพราะพี่ชายของเธอ นอนทับขาเธออยู่ เมื่อเธอรู้นะคะ เธอก็จัดการพี่ชายซะยับเลย และดีใจที่ได้เจอพี่ชาย ในเช้าวันนี้ค่ะ นางเอกก็รีบไปโรงเรียนเลยนะคะ เพื่อไปจ้องมองพระเอก ในตอนที่นางเอกกำลังจ้องมองพระเอกค่ะ พระเอกก็เห็นพอดี แล้วจังหวะนั้นฝนมันก็ตก พระเอกค่ะ จึงตัดสินใจเอาร่มมากางให้กับเธอเพื่อไม่ให้เธอเปียกฝน ให้เธอนึกถึงในวันเวลาที่เธอย้อนกลับมา เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ใน อี พี หน้านะคะ